สวัสดีครับพี่น้องโมชีก็ได้ดังเดียนะครับวันนี้ก็ เก็บผักกุดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดไม่มาเก็บมันก็จะ เกะนะครับพี่น้อง เนาะมันงามมากมนก็เลยถ่ายให้พี่น้องดูนะครับเนี่ย คือผักกุด ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากครับ มากับบ่าวปางว่าในน้องดื้นเขา ไปเที่ยวก็เลยไม่ได้มาด้วยค่ะ หาเห็นไหม มนนานมาเก็บนิดนึงอะอย่างตรงเนี้ย มันบอกให้อันนี้แล้วเราก็จะเลือกเอาที่มันสวยๆอย่างเดียวนะครับ ผักกุด มาเลยครับพี่น้อง ใครชอบกินผักกุดก็ผักกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับ ผักธรรมชาติบ้านมนเลย นี่ นี่ครับมีทั้งต้นบุกมีทั้งอะไรเลย นี่ฮะ นี่ฮะ บ่าวปังเขาจะหาปลาว่ะครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะฮะนี่ เห็นป่ะ อยู่ใต้ไม้ไผ่นั่นเนี่ย ผักกุดกินอร่อยแล้วก็มีประโยชน์เลยครับพี่น้อง แม่มนไถเองเก็บเองเลยนะเนี่ย นี่ครับ เห็นผักกูดแล้วอยากจะไปฝากพี่น้องประเทศไทยเนาะ อยากได้ไปฝากแฟน คิดถึงคุณสายจิ้นเขาก็ ไม่ได้ไปหาสักทีเลย โอ้แดดก็ร้อนวันนี้มนไม่ได้มาตอนเช้าไงมนมา ตอนเก้าโมงเช้านะครับแดดจะร้อนนิดนึง มันขอบมันกรอบๆครับพี่น้องมันแบบว่า เวลาไปผัด น้ำมันหอยหรืออะไรเงี้ยนะอู้มันอร่อย ดูดิ ถ้าเกิดมนมาข้างหนึ่งมนก็เอาไปเยอะๆแล้วก็เอาไปแบ่งชาวบ้านเขาด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องขี่รถมา โอ้ยอบๆเลยครับยอดอบๆเลย เอาไปจ่อไปแกงได้หมดครับ เมืองดอยเฮาในมีหมอกก้อนมีสวนนาให้ กินผักกูด ตามทุ่งนา ดีเกี่ยวใจ เพียงอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้องเนาะ จักคือจังไหลเนาะเอาไปบ่ไหวหรอกครับพี่น้องเอ้ยเก็บบ่เมือดหรอกครับวันนี้ ช่วงในวันมวนฝนก็หลายหลายครับ ดูสิ ผักกูดงามขนาดจริงๆ เอาเลยพี่น้องดูสิ งามงาม พี่น้องเอ้ย ความสุขความสุขวันของมนแท้แท้ เพราะว่ามนก็ชอบ หาปลาชอบเข้าป่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันสวยอ่ะไม่รู้ว่าถ้ามันแหว่งความสุขได้หรือว่ามันแหว่งได้ นะคะมนจะแบ่งให้พี่น้องไปกินด้วยนะคะผักกุดของมน คือมันหลายหลายอ่ะ ดูสิ ว่าปางก็มุดได้หาปลาอยู่นั่นแหละได้ปลาบ่เนาะ มาเก็บช่วยเลยเนาะ หมักคือพงก็อยู่ตามป่า ผักกุดก็อยู่ตามป่าไม่ต้องไปปลูกมันครับพี่น้อง ดู เก็บอย่างมันเลยครับ อืม สุขไรไม่เท่าที่บ้านเรา ถ้าเป็นประเทศไทยเก็บไปขายหลายๆตังค์เลยนะ กำสิบบาทสิบบาทครับพี่น้อง เท่านี้ก็สิบบาทแล้ว อยู่ประเทศไทยมนยังซื้อกินเลย พวกมนเป็นคนชอบกินผักนะครับ อืม เก็บบ่หมดหรอกครับพี่น้องมันก็จะ ไปดูบ่าวปังเขา หาหอยหาปลาหาปลาหาหอย ดูสิ คือมันงามจริงๆมนก็ไม่รู้จะเว้าจังไรดีครับพี่น้อง มันเหมือนคำจะเว้าจริงๆ อันนี้ไม่เวอร์นะคะพี่น้องไม่เลยพูดเวอร์เนาะก็เหมือนอย่างที่เห็นแหละเนาะ บางที หมุนกล้องเดียวไปอะไรอย่างนี้นะคะเพราะมันถ่ายเองเก็บเองนะครับขอโทษขออภัยด้วยถ้าเกิดภาพออกมาไม่ ค่อยโอเคนะครับ แต่ว่ามนก็อยากให้พี่น้องได้เห็นธรรมชาติบ้านมน อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับเนาะ ประเทศไทยผักกะยังแทงสอดยอดยาคือสิถามือหน่อยผู้เช้า คือสิถามือหน่อยผู้เช้า แต่บ้านมนก็ ผักกุดแทงยอดยาคือจะถา มือหน่อยอายมน โอ้ มันไม่ที่ใส่แล้วเด้อ ครับ ดูดิครับพี่น้องตรงนั้นจะเป็นป่าผักกุดเราก็ไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามนก็พอแล้วครับ มันก็จะกลับบ้านนะครับขอบคุณพี่น้อง ที่คอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับพี่น้องเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็น ผักกุดแต่ว่ามนพอแล้วล่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นผักกุดหมดเลยเห็นปะ อืม โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับพี่น้อง ไปดูบ่อปังได้ปะ มันเตียงไฟยังไงตรงไหนบ้างไอ้ปัง มันจะเอาน้ำเข้านา แล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ โอเคครับพี่น้องมนก็ จะกลับบ้านนะครับแต่ว่าจะไปดูบ่อปังข้างล่างข้างนั้นก่อนนะครับคลิปมันยาว จนเกินไปตอนนี้มันก็ จะมีปลาเปล่า นะครับจะไปดูปลาก่อน ถ้ามีเดี๋ยวมนก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เมื่อกายมันเดือโหนั่น ต้องเอาดินใส่น้ำน้ำให้นะนะเว้ยคุด
ให้ให้น้ำลงมาเนี่ยให้น้ำ
อืม นี่ครับกลับบ้านนะครับคนครับ